สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Tag Channel นะครับ และวันนี้เราอยู่กันในช่วง
คุยก่อนลุย
คุยก่อนลุยนะครับ จะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งประกาศสดๆร้อนๆกับเกม
ครับ Hollow Knight นะครับ Silksong นะครับ
อ่า
เรียกได้ว่าในที่สุดก็ประกาศวันวางจำหน่ายสักทีนะครับผม
เออ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ
อ่า
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม น่าจะเป็นเกมเดียวเลยแหละ ที่แบบว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยปล่อยตัวอย่างอะไรออกมาเลย
อืม มีแล้วกันแต่น้อยมาก
แล้ว มันน้อย
น้อยมาก
คือถ้าสังเกตเกมอื่นอ่ะจะมีทั้งตัวอย่าง trailer ตัวอย่าง story
ๆอ่าตัวอย่าง gameplay อ่า
ตัวอย่าง gameplay หรือ
อะไรครับ
ตัวอย่าง pre-order อะไรต่างๆ นานานะครับ แต่ว่าสำหรับ Silksong เนี่ยต้องบอกว่ามีแค่แบบข่าวเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมาบน store บ้าง
อืมใช
ขึ้นมาเป็น wishlist อะไรบ้างนะครับ
่
แต่ว่าไม่มีตัวอย่างให้เราได้เห็นเลย จนกระทั่งมาประกาศในงาน
ครับ
Gamescom
อืม
นะครับ ถ้าใครได้ดูเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะครับ
ใช่
ให้มาให้เราได้เห็นประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับแล้ววันต่อมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าประกาศฉบับพิเศษเลยนะครับเป็นการเอ่อเรียกว่าปล่อยตัวอย่างให้เราได้เห็นแล้วก็ประกาศวันวางจำหน่าย
ครับ อืม อืม
นะครับ แต่นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์นะฮะแล้วก็กดติดตาม Tag Channel ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับ Hollow Knight Silksong ฮะก็ต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่เรียบร้อยในวันที่
ครับ
สี่ กันยายนนะครับ หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยภาคแรกวางจำหน่ายมาเป็นเวลาถึง เจ็ดปี
เจ็ดปีครับ
นะครับก็เรียกว่ายาวนานมากๆในการทำเอ่อในเรื่องของภาคต่อ
ยาวนานมากๆครับ ครับ
นะครับที่เป็น Hollow Knight Silksong นะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็เตรียมลงให้กับเครื่องทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ทุกแพลตฟอร์ม
Xbox Series เอ็กซ์ เอส Xbox One PlayStation โฟร์
อืม
PlayStation ไฟว์ รวมไปถึง พี ซี Nintendo Switch และ Nintendo Switch สอง ด้วยเช่นเดียวกันพร้อมกันวันเดียวกันเลย
ครับผมมาครบแบบจัดเต็ม
สี่ กันยายนนี้นะครับ
ครับผม
แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันหนึ่งเนื้อหาในภาคที่ สอง หรือว่า
อืม
จากตัวอย่างที่เราได้ไปดูข้อมูลกันมาแล้วเนี่ย อยากให้ปันเล่าในเรื่องของ Hollow Knight ภาคแรกกันหน่อยว่ามันเป็นเกมอะไรที่มาที่ไปอย่างคืออะไรนะครับสำหรับคนยังไม่เคยเล่น
อ่า
อืม
อ่าจริงต้องบอกว่า Hollow Knight เองนะครับ เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วอ่ะส่วนตัวผมมองว่าคนส่วนใหญ่ในยุคนั้นอ่ะจะมองว่ามันเป็นเกมอินดี้
อืม อ่า
ก่อนที่จะเริ่มมาเข้าใจว่าตัวเกมอ่ะมันเป็นเกมแนวสไตล์ของ metroidvania Platformer นะครับ
ครับผม ครับ
เป็นเหมือน side scroll การบังคับหน้าจอซ้ายขวา แต่จริงๆแล้วตัวเกมแฝงไปด้วยความเป็นแอคชั่นกึ่ง Souls-like ด้วยซ้ำเพราะว่าเป็น
อืม
Metroid ก็จริง แต่มีแต่ตัวบอสและการต่อสู้กับ monster มีความยาก
อืม
รวมถึงการผจญภัยไม่ได้มีความยากแค่บอส แต่แค่การสำรวจ
ครับ
การต่อสู้กับ map
อืม
แผนที่ก็มีความยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับผม
โดยตัวเอกของเราก็จะต้องผจญภัยเพื่อตามหาความลับหรืออะไรต่างๆนะครับ
อืมอืม
ด้วยผ่านการออกไปช่วยเหลือบุคคลแล้วก็เมืองต่างๆ
ครับ
พวกนี้ครับ แต่ต้องยอมว่าต้องยอมรับว่าตัวเกมอ่ะให้อะไรกับผู้เล่นเยอะมาก
ครับผม อ่ะ
ทั้งเองอ่าทั้งการผจญภัยเอง บอสเอง
ครับ
การเล่นเอง เนื้อเรื่องที่มีความ
อืม
deep เองนะครับทำทำให้ผู้เล่นทุกคนที่ได้เข้าไปเล่น
อืม
Hollow Knight นะ
ครับ
รู้สึกอิน รู้สึก joy แล้วก็รู้สึกคาดหวังกับเกมในภาคใหม่มากนะครับ
อ่า ครับผม
รวมถึง สิ่งที่ทำให้ทุกคนติดใจเลยการต่อสู้กับบอสเนี่ยผมมองว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจนะครับเพราะบอสทุกตัวค่อนข้างมีความท้าทาย
อืม ครับผม อ่าใช่
มีความยากรวมถึงแม้กระทั่งมีโหมดระดับที่แบบเอาไว้ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ challenge กันกับการสู้กับบอสต่างๆนะครับผมอืม
ใช่ครับ ครับผม ก็เรียกได้ว่าคือ Hollow Knight Silksong เนี่ยนะครับทำไมถึงโด่งดังและมีคนพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานี้นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่ามันเรียกได้ว่า มันเหมือนกับว่าคนรอเนี่ย หลายๆคนเนี่ยบางคนต้องบอกว่าไม่เคยเล่นตั้งแต่เกมออก
อ่า
บางคนเนี่ยมาเล่นในช่วงหลังแบบ สามสี่ ปีหลังจากเกมวางจำหน่ายไปแล้วก็มีเยอะเยอะมากๆด้วยนะครับ
ใช่ เพราะว่า Hollow Knight เองอ่ะมันไม่ใช่เกมในในตอนที่ออกมันไม่ใช่เกมเหมือนระดับ Triple A ที่แบบเฮ้ยมีการโปรโมททำกระแส่ยิง
อ่า ใช ใช
ad ทำข่าวหรือออกสื่อต่างๆไม่ใช่นะครับมันเป็นเกมที่
่ ถูกต้องครับ ครับ อืม
เหมือนได้รับความนิยมแบบปากต่อปากแล้วค่อยๆมีกระแสเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใครที่แบบได้เข้าไปเล่นก็บอกเฮ้ยแม่งดีว่ะเฮ้ยใครที่เข้าไปเล่นก็บอกเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะนะครับจนทำให้ที่อย่างที่มอสบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงมาฮือฮาในปีนี้มากที่สุดเพราะว่าในช่วงต้นปีเนี่ยเขาได้หลังจากที่คนรอคอยมา
ครับ ถูก อืม ใช่ อืม
ห้าหก ปีเนี่ยเขาได้บอกว่าปีนี้คือปีที่จะวางจำหน่ายแต่
อืมใช่
ตลอดทั้งปีเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดก็แล้วเราก็ยังคงเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะประกาศวันวางจนในที่สุดก็ได้ประกาศวันวางจำหน่ายเป็นวันที่สี่เดือนเก้านี้นะครับผม
อืม ถูก ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็น ส่วนของภาคแรก
อืม
นะแล้วก็ทำไมถึงตัว
ครับผม
Hollow Knight เนี่ยมันถึงได้รับความนิยมมากๆนะครับก็ด้วยสไตล์เกมที่
ครับ
เรียกได้ว่าถูกรีวิวออกมาแล้วคนตามกลับไปเล่นแล้วผมจะบอกว่าที่สำคัญเนี่ยคือ
อืม
Hollow Knight เนี่ยหนึ่งมันเป็นเกมอินดี้ถูกไหมเป็น metroidvania ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะถูกมากๆถ้าถามผมนะราคาถูกมากๆอืม
ครับ อืม เรียก เรียกได้ว่าหลังจากที่ตัวเกมออกวางจำหน่ายในระยะช่วงระยะเวลา สองสาม ปีหลังเขาก็มีการ
เออ
discount ค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งตัวผมเองได้เล่นจริงๆก็ตอนที่
ใช่
Hollow Knight ลดเหลือประมาณสามร้อย
สามร้อยกว่าบาทเออ
สามร้อยกว่าบาทตอนนั้นก็บอกโหเราพอเล่นไปแล้วแบบเชี่ยแล้วแม่งประทับใจจัด
ใช่ ถูก คือราคาสามร้อยอ่ะแล้วให้ประสบการณ์การเล่นที่แบบโอ้โหไม่ไม่ไม่มีวันลืมว่าง่ายๆ
ๆระดับเนี้ย ผมบอกเลยนะ ร้อยชั่วโมงเอาไม่อยู่ Hollow Knight ถ้าเราจะเก็บให้มันครบๆนะครับอื่ม
จริง ใช ครับผมจนกระทั่งนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็เขาได้ปล่อยตัวอย่างมาใช่ไหม
อืม
เราก็จะได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นของเกมในภาคนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
อ่านะครับ
Hollow Knight Silksong เนี่ยเป็นภาคต่อที่ค่อนข้างที่จะ พูดได้ว่าเป็นภาคต่อที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับของตัว
ถูกต้องนะครับ
Hollow Knight เองนะครับแล้วก็ทางด้านของทีม Cherry เองด้วยซ้ำนะฮะ
อืม
ก็มาในภาคนี้ครับก็ยังคงกลิ่นอายเดิมนะครับเป็นแอคชั่นผจญภัยนะครับก็ว่ากันด้วยเรื่องราวของแมลงแล้วก็วีรบุรุษ
อืม ครับผม
นะครับสำหรับในภาคนี้นะครับเราก็จะได้เล่นสวมบทเป็น Hornet นะครับก็เป็นตัวละครที่เคยออกมาในภาคแรกถูกไหมอ่านะครับก็ครั้งนี้เนี่ยเขาต้องออกเดินทางสำรวจดินแดนใหม่นะครับค้นพบพลังใหม่ๆรวมถึงศัตรูหน้าใหม่เป็นจำนวนมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยในภาคนี้จากที่เราเห็นในตัวอย่างคือ
อ่านะครับผม ถูกต้องครับผม อืม อืม
ฉากหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเออนะครับกลิ่นอายก็อาจจะได้ความเป็น
เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ
Hollow Knight มาบ้างนะครับ
อืม
แน่นอนเพราะมันเป็นภาคต่อนะครับโดยเนื้อเรื่องนะครับตัว
ครับ
Hornet เนี่ยเขาถูกลักพาตัวต้องบอกว่าเขาเองเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์
อืม เป็นเจ้าหญิงผู้พิทักษ์แห่ง
เออ
Hallownest Hallownest คือสถานที่ที่เราเล่นในภาคแรกครับทุกคน
ใช่ครับ อืม
แล้วแบบพอมาในภาคสอง การเกิดในเรื่องก็มีถูกเล่าไว้ว่าเหมือนแบบเธอถูกลักพาตัว
อืม ครับ
มาในยังอาณาจักรใหม่หรืออาณาจักรฟารุมนะครับแล้วสุดท้ายก็คือหนีรอดออกมาได้นะครับ
อ่า ใช่ครับ อ่า
แต่แทนที่จะเดินทางกลับไปที่ Hallownest เธอกลับเหมือนแบบเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือไอ้ตัวเมืองเนี่ยฟารุม
ถูกต้อง เออ ใช
แล้วก็พบว่าพาเป็นการผจญภัยแล้วตัวเองพาพาตัวเองไปเผชิญกับโลกใบใหม่ที่แปลกตานะครับสุดท้ายก็ต้องพบกับเหล่าศัตรูใหม่
่ อืม ครับ ครับ อืม
พันธมิตรใหม่ รวมไปถึงปริศนาและสิ่งโบราณต่างๆนะครับ
ครับ ใช่
จนสุดท้ายเรียกได้ว่ามันมีอาณาจักรที่อยู่สูงเสียดฟ้าที่
เออ
Hornet จะพาเราไปเจออ่า
นั่นแหละนั่นแหละ จากตัวอย่างเราได้เห็นนะพุ่งขึ้นไปฟืบเออ
ครับ ถูกครับผม
นะครับ
เรียกได้ว่ามันก็เป็นสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่ง
อืม
skill ใหม่ๆ ที่เรียกได้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นในภาคแรก
ครับผม
กับการที่ Hornet นำมาออกสำรวจเนี่ย ผมว่าผู้เล่นแค่เห็นตรงเนี้ยก็เริ่มรู้สึกประทับใจแล้วอ่า
อืม ใช่นะครับ
ครับ
ไฮไลท์สำคัญของภาคนี้นะที่เราเห็นจากตัวอย่างเนี่ย
อืม
ก็อย่างที่บอกไปคือเราจะได้สำรวจพื้นที่ใหม่ๆ
อืม
นะครับ ซึ่งเวลาที่มันเป็นภาคต่อเนี่ยกลิ่นอายอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบยกอันเก่ามาค่อนข้างเยอะ
ย้อนเก่ามาเป็นเป็นเบส
อืมยกอันเก่ามาค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่านะครับล่ะ
แล้วก็ค่อยๆเสริมพื้นที่ใหม่ๆเข้าไปนู่นนี่นั่นนะ
ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็เราจะได้ผจญภัยผ่านฉากที่เป็นทั้งปะการังนะครับ
อืม
ในถ้ำเหมืองทองคำ
อืมทุ่งหมอก
นะครับทุ่งหมอกอ่ารวมถึงที่ปันพูดเมื่อกี้คือ เป็นพื้นที่เรียกว่านครสูงเสียดฟ้าเออที่เราจะ
อื ม
ได้ผจญภัยเข้าไปนะครับจากตัวอย่างที่เราได้เห็นนะครับ
ครับ
เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะครับ ที่เขาปล่อยออกมาเบื้องต้นแล้วกันต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่า
อืม นะครับ ต้องเรียกได้ว่า
อืม
ตรงเนี้ยข้อมูลที่เราได้มาสำหรับเนื้อเรื่องสำหรับตัวผมมองว่าน้อยมากๆทีมเชอรี่นี่แทบไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับรวมถึงเขาก็ไม่ได้อย่างที่บอก
อืม ใช่ ใช่ อืม
ไม่มีการปล่อยตัวเกมเนี่ยออกไปให้สื่อไหนๆเล่นเพราะเขาไม่ต้องการให้มีคะแนนรีวิว
ครับ ถูก อืม
ออกมาก่อนที่ผู้เล่นทั่วไปที่สนับสนุนเขาเนี่ย
อยากให้เล่นได้พร้อมกันใช่
จะได้เล่นจริงๆอ่า เขาอยากให้ผู้เล่นทุกคนได้เข้าไปเล่นพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับผม
กว่าเราจะได้เห็นคะแนนรีวิวก็คงอีกสักพักหนึ่งแต่ที่แน่นอนคือเราจะไม่โดน
อืม
spoil อะไรเลยเราจะได้เข้าไปเสพเนื้อเรื่องพร้อมกันในวันที่สี่กันยานะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับและจากตัวอย่างนะครับที่ออกมาเยอะเลยทีที่เดียวเลยทีเดียวนะ
อืม อืม
ก็คือระบบ action
อ่า
เออแล้วพูดถึงระบบ action ของเกมนี้กันหน่อยดีกว่า
เรียกได้ว่าถ้าใครที่ได้เล่นภาคแรกนะ
อืม
ช่วงเติบโตของเราก็คือค่อนข้างแบบเรียกได้ว่าตัวเปล่าเลยมีแค่ใช้มีดกระโดด
ตัวเปล่าเล่าเปลือย
กระโดดตีกระโดดตีมีชาร์จบ้างอ่าโอเคถือว่าท่าเนี่ยน้อยมาก
เออ เออ น้อยน้อย
แต่พอเราได้มาสักพักตัวของเอตัวเอกของเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นใช่ไหมแต่ใน
อืม ครับ
gameplay ภาค Silksong อ่ะโอ้โห สิ่งที่เราได้เห็นก็คือหนึ่งเลย mobility
เออ
ความรวดเร็วความพลิ้วไหวของน้อง
ความรวดเร็วอืม
Hornet เรียกได้ว่าดูแล้ว
จัดจ้าน
บังคับไม่ธรรมดา
เออจัดจ้าน
จัดจ้านมากต้องใช้ฝีมือในการบังคับผมบอกเลยว่าสูง
ใช่ ใช่
การอ่านแผนที่การอ่าน map ในการต่อ
อืม
combo เนี่ยมีผลแน่นอน
อืม
และพวกท่าโจมตีจากที่เคยกระโดดฟันข้างล่างก็เปลี่ยนเป็น sky kick แบบ
อา
ถีบไปข้างหน้าอย่างนี้คือ
ใช่ครับ
การใช้รูปแบบการกระโดดรวมถึงกับอาวุธของน้องเองในการย้ายตัวเองไปในจุดอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญในการเล่นของเกมภาคนี้เป็นหลักนะครับในการใช้พวกกลไกอาวุธใหม่ๆ
อืม อา ครับ ใช่ อืม
การ craft การสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าภาคนี้จะถูกนำมาเสริม
อืม ครับผม
เข้าไปนะครับ
ครับ
ผมมองว่ามันจะมีความท้าทายหนึ่งเลยก็คือการเล่นกับแผนที่
อา
อย่างภาคแรกเราจะมี Path of Pain ที่ไว้เป็นความท้าทายในการแบบผจญภัย
เออ เออ
ที่ไม่ได้สู้กับบอสนะแต่แค่ต้องผ่านเส้นทางแบบพวกหนามพวกเลื่อยพวกอะไรเงี้ยไปจนถึงฉากฉากลับพิเศษ
ครับ อืมๆ อืม อา
อ่ะเพราะฉะนั้นภาคนี้ผมมองว่าน่าจะต้องมีท้าทายแบบนี้เหมือนกัน
อืม
โดยการที่ใช้ความ mobility ของน้อง
ครับ
Hornet เนี่ย
ครับ
ในการผจญภัยกับรูปแบบของแผนที่ที่มีความยากความเสี่ยงความอันตรายหรือพวกหนามที่แบบโดนแล้วตายนะครับอะไรประมาณนี้
เออ เออ ใช่
ตรงนี้เรียกได้ว่าท้าทายกว่าภาคแรกแน่ๆนะฮะ
ครับ คือหลายคนมองว่ามันเป็นเกมแบบ Side scrolling ก็แค่เฮ้ย
อืม
เดินผ่านไป แต่ไม่ใช่
ไม
คือนอกจากที่เราจะเจอกับศัตรูที่แบบมันแบบมีความยาก
่ อืม
ฉากก็เล่นกับเราด้วย
ฉากก็มีความท้าทายด้วยนะครับ
เออฉากก็เล่นกับเราด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเราไม่ผ่านก็ไปต่อไม่ได้
ถ้าใคร ถ้าใครได้ดูหนัง trailer ก็จะเห็นว่ามันมีฉากเหมือนฉากลาวาที่ลาวาไม่ค่อยๆไหลขึ้นมาเราก็ต้องค่อยๆไล่ไล่ไล่ปีนขึ้นไปนะครับ
อืม ถูกถูก ครับผม อา
นอกจากนั้นศัตรูที่โผล่มาในภาคนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มไม่แพ้ภาคแรกนะเขาบอกว่าศัตรูมากกว่ารูปแบบใหม่มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดกันเลย
อืม จัดเต็มไหม? เออ อืม โอ้โฮ
เรียกได้ว่าภาคแรกก็ปวดหัวแล้วภาคนี้จัดหนักมาอีกนะครับ
คือ เออ จริง อืม
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายนักล่ามือสังหารราชาอสูรกายหรือพวกอัศวินต่างๆเรียกได้ว่า
ครับ ครับ มาหมด
ภาคนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามันต้องแบบมีอะไรที่แปลกตา
อืม
แค่ดูใน trailer ปกติมันก็จะมีเหมือนถ้าเราสังเกตในภาคแรกมันก็จะมีพวกหนอนพวกแมลงพวกอะไรเงี้ยเยอะแต่ว่าแต่สิ่งที่เราได้เห็นในภาคนี้เท่าที่เรารับทราบมาตอนนี้เรียกได้ว่าโอ้โหเยอะมากๆนะครับ
ครับ อืม ๆ ๆ เออ อืมเขาเหมือนกับใช้ธีมในเรื่องของสัตว์ประหลาดในตำนาน
อืม
เอามาเป็นแบบพวก เอ่อศัตรูหรือว่าบอสในภาคนี้นั่นเองนะครับ
ครับ อืม
ไอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดเนี่ยเป็นของใหม่หมดเลยนะเออ
ครับ
ต้องบอกงี้นะครับ
อืม
แต่ไม่รวมกับบอส
โอ้โห
ที่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามามากกว่า สี่สิบ ตัว โอ้โห
จริงๆคิดว่าเยอะกว่านั้นอีก
เอออาจจะ
เชื่อว่าในเกมจะต้องเจอเยอะกว่านั้นอีก
มันก็ต้องมีแบบ เอ่อ main boss ใช่ไหม มี optional boss
ถูก
โอ้โห
เรียกได้ว่าเรานิยามมันจะมีเขาเรียกนะมันจะมีพวก monster เหมือน
เออ <laughs> เออ
monster ขนาดใหญ่
อาๆไม่ใช่บอส
ที่จริงๆแม่งไม่ใช่บอสหรอกแต่แค่แม่งแค่อยู่ระหว่างทางเก็บของไอ้พวกเช่นเนี่ยบางทีมันก็เก่งอ่าใช่
ใช่ เก่งเก่งอืม เก่งเลยแหละ
และ และความโหดของเกมแนวนี้ก็คือมันไม่บอกเลือดบอสโอ้โหมันจะเล่นกับใจคนว่าต้องหลบต้องตีไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวแม่งก็เมื่อไหร่จะตายอ่ะ
อืม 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 ครับผม ครับ
เราก็ต้องใช้แค่การคาดคะเนกับประสบการณ์ที่เคยเล่นมาดูว่าน่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วล่ะ
อา ถูก อืม
นะครับรวมไปถึงหลังจากเล่นจบโอ้โหภาคนี้มี
อา
Silksong
จริง
เป็นโหมดใหม่สำหรับคนที่เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วนะ
ค่อนข้างว้าว
เรียกได้ว่า
เออ ใครที่อยากท้าทาย
เปิดระดับ ความท้าทายให้ผู้เล่นมากขึ้นไปอีก
เออ จริง
แล้วอย่างนี้ใครมันจะเล่นรอบเดียวไหว ถูกป่ะ
<laughs>
มันก็ต้องจัดเต็มจนถึงสองรอบ
ภาคแรกกี่ชั่วโมง
โอ้ภาคแรกก็เป็นร้อยอ่ะ
เออ
ไม่แล้วเป็นร้อยนี่คือต่อรอบนะ เล่นไปทั้งหมดสามรอบโอ้โห
อ่า เออ
ตึงๆเลย
จริงครับก็เขาเรียกว่าปลดล็อก
นะครับอืม
skill ใหม่
อืม
ในการเล่นโหมด Silksong นะครับ
อืม
ใครที่ชอบความท้าทายความยาก เพราะงี้ผมจะบอกว่าหลายๆคนที่เล่น Silksong เนี่ยมากกว่าหนึ่งรอบเพราะอะไรหนึ่งเขาต้องการความท้าทายในเรื่องของการ
อืม
no damage จากบอส
อ่า ถูกต้อง
ถูกไหม
เพราะว่าอย่างภาคแรกนะครับมันก็จะมีสถานที่พิเศษที่ให้เพื่อนๆได้กลับไปสู้บอสใหม่ทุกตัวนะครับ
อืม ถูก เออ
มันก็จะมีตั้งแต่เขาเรียกเป็นการปลดระดับเว้ยเป็นระดับบรอนซ์ระดับ
อืม
silver แล้วก็ระดับ
อ่า
radiant
ครับ
ระดับบรอนซ์เนี่ยก็คือสู้แบบปกติซ้ำอีกรอบ
อ่า
อ่าระดับระดับ silver ก็เหมือนแค่โดน double attack แบบ critical นะใครเล่นก็จะรู้ว่า
อืม อืม ครับ
critical ก็เสียสองเลือด
ครับ
แล้วก็มีระดับ radiant radiant ที่เรียกได้ว่าต้องทำเพื่อ
อืม
no damage โอ้โห
เออ
เรียกได้ว่าแค่ภาคแรกก็ยากแล้ว
อืม
ภาคนี้จะขนาดไหนกันอืม
จริงแล้วบอสศัตรูมากกว่าเดิมฉากใหม่ผมว่าเกมนี้เนี่ยจะสร้างประสบการณ์การเล่นเนี่ยที่ดีกับผู้เล่นนะครับคือคุ้มค่าคุ้มราคาในการที่เราจะเลือกเกมนี้มาเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ
นะครับ อืม ดีให้กับผู้เล่นแน่นอนนะครับ อืม
เพราะว่าใครที่มีเครื่องไหนอยู่มันซื้อเล่นได้เลย
อืม อืม
มันสะดวกสบายนะครับแล้วก็แบบ
ใช่นะครับ ส่วน
อืม
เชื่อว่าคำถามสุดท้ายที่ทุกคนดูมาถึงตรงเนี้ย
ครับ
และอยากจะถามก็คือต้องกลับไปเล่นภาคแรกไหม
อ่ะ
ส่วนตัวมองว่าอาจจะไม่จำเป็น
อื
แต่ภาคแรกก็มีประสบการณ์ที่ดีมากรอคุณอยู่
ม ครับ ครับ
เป็นไปได้ก็ควร ถ้าถามผมผมมองว่าควรกลับไปเล่น
อืม
แต่ถามว่าในสิ่งที่เขา setting มาให้
อืม
เรากลับไปเล่นภาคนี้เลยได้ไหมก็ได้แล้วค่อยกลับไปเล่นภาคแรกถ้าชอบก็คงไม่มีปัญหา
เออ ครับ
แต่ใครที่รออยู่ทุกคนเคยเล่นภาคแรกแล้วแน่นอน
อืม จริงเชื่อว่าอย่างนั้น
นะครับ
เพราะว่าเสียงเรียกร้องเนี่ยมันมาจากผู้เล่นที่เคยเล่นภาคแรกใช่
อืม คนที่เคยเล่นแล้วทั้งนั้นนะครับ
แต่ถ้าใครที่แบบ เอ้ย ยังไม่เคย จะลองเล่นแบบภาคแรกก่อนดีไหม หรือ
อืม
จะแบบซื้อภาคสองมาเล่นเลย ผมก็มองว่าการที่คุณเสียเงิน สามร้อยกว่าบาทซื้อเล่นภาคแรก มันไม่มีความเสียหายอะไรใดๆเออ
อ่ะแต่วันนี้จะราคาไหนไม่รู้นะเพราะว่า
อันนี้ไม่รู้นะเออ
มันมีลดมีขึ้นมีอะไรตลอดนะครับอืม
ใช่ต้องต้องต้องรอดูอีกทีนึง บางคนแบบเล่นบน
อืม
พี ซี ไง ก็ discount อะไรก็ว่าไปเยอะแยะนะครับเพราะว่าเกมมันออกมาหลายปีแล้ว
อ่าเยอะแยะเยอะแยะนะครับ อืม
นะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือดนตรีประกอบ
โอ้โห
ของเกม Hollow Knight ภาคแรก
Impact ต่อความรู้สึกระหว่างเล่นมาก
จริง
ผมบอกเลยนะครับ
จริงนะครับ เขาก็ได้ composer นะครับ เจ้าของรางวัล Hollow Knight เนี่ย ในภาคแรกเนี่ย กลับมา produce นะครับ
กลับมาทำให้นะ
เพลงอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็การันตี
ใช่ครับคุณคริสโตเฟอร์ลากินเก่งมากบอกเลยว่าการเล่นแล้วเพลงประกอบดีๆนะ
อืม จริง อืม
รวมกับฉากหลังที่มันล้อไปกับฉากเกมที่เราเล่นอยู่นะ
ครับ ครับ
แม่งคือสุดยอดของความเป็นเกม
อ่ะ
metroidvania ที่ดี
คือถ้าใครที่แบบว่า อืม เล่นเกมแอคชั่น
ครับ
อ่า เราก็จะทราบว่า เฮ้ย เขาใส่ดนตรี sound ประเภทไหนอ่าอาจจะเป็น
อืม
อ่า อย่าง เจ อาร์ พี จี ก็จะมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นในเรื่องของการเล่นกับ
อืมครับ
Mood and Tone อารมณ์ต่างๆ
ใช่
อ่า เกมแอคชั่นก็จะมาพร้อมกับพวก sound อิเล็กทรอนิกส์
ใช่นะครับ
อ่าแต่สำหรับ Hollow Knight ครับ มาแบบดนตรีเครื่องสายแบบออเคสตรา
ถูก
นะครับ
เขาเรียกว่าระหว่างด่านเขาก็จะค่อยๆปูความรู้สึกให้เราอืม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 อย่างนี้เรื่อยๆ
เออ จริง
แต่พอเข้าไปในฉากที่เราเริ่มสู้กับบอสอ่ะ
จริง ครับผม
มันก็จะมีการเร่งจังหวะทำให้เพลงตื่นเต้น
อืม ใช่
ประกอบเข้ากับไอ้นี่นะประกอบเข้ากับจังหวะการโจมตีของ monster อ่ามันก็จะทำให้เราเหมือนแบบเริ่มเริ่มเริ่มเร่งขึ้นมา
อ่าถูกต้อง ใช่ครับ ใช่มันก็ให้อารมณ์ในการเล่นที่ดีนะครับสำหรับเกมในภาคนี้เลยนะครับอ่ะนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับตัวอย่างที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาสำหรับ
อืม ถูกต้องครับ อืม ใช่
Hollow Knight Silksong นะครับแต่ว่า
ครับผม
ก่อนที่เราจะจากกันไปผมก็มี บทความ
อืม
นะทิ้งท้ายนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับทีมเชอรี่นะที่เขาได้ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับเกมในภาคนี้นะครับว่าทำไมการพัฒนาถึงใช้เวลานาน
ครับผม อืม
ถึงเจ็ดปีเลยเจ็ดปีเต็มนะครับก็เขาบอกว่า
อ่าครับผม
ตัวเกมเนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่ง
อืม
หรือติดขัดอะไรใดๆเลยในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรหรือว่าผู้พัฒนาแต่ว่าต้องบอกงี้ครับคือทุกอย่างเนี่ยมันมีความเดินหน้าตลอดแต่ว่าด้วยความที่ทีมเชอรี่เนี่ยเป็นทีมผู้สร้างที่ขนาดเล็กไม่ได้เป็นขนาดใหญ่นะครับเราแล้วเขาเนี่ยก็ต้องการสร้าง
อะไรเลยนะครับ อืม มี เล็ก ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับอืม
เกมที่มันดีจริงๆจึงใช้เวลานานนะครับมันก็ไม่แปลก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามันถูกพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีความขัดแย้งอะไรใดๆในองค์กรด้วยนะครับอืม
เรียกได้ว่าทำงานกันเพลินจนหยุดไม่อยู่ไอเดียมันเยอะจริงๆนะครั่บ
จริง ใช นะครับอืม
ถึงอย่างที่ผมบอกแต่แรกว่าทุกอย่างที่
อืม
เอามาใส่ในภาคนี้อาจจะยิ่งใหญ่มากกว่าภาคแรกด้วยซ้ำนะครับ
ครับ เออถูกต้องนะครับ
รวมถึงยังมีการยืนยันมาแล้วว่า
อืม
ว่าจะมี ดี แอล ซี ตามมาอย่างแน่นอนนะครับโอ้โห
นั่นน่ะสิ เออนะครับเรียกได้ว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
นะครับอืมก็เหลืออีกเพียงไม่กี่วันนะครับประมาณไม่ถึงครึ่งเดือนไม่ถึงสิบห้าวันแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับผม
สำหรับตัวเกมที่จะออกวางจำหน่ายให้กับแฟนๆเกมทั่วโลกได้ลองเล่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเข้ามาดูว่าเฮ้ยเกม
ครับผม อืม
Hollow Knight มันเป็นยังไงแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ครับก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม
ครับผม
Tag Channel กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเกมไหนรีวิวเกมอะไรก็ฝากช่วยกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดแล้วกันนะครับวันนี้ผมสองคนนะครับมอสกับปันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ